ครับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องพดเบิร์สุขสุขคนนะจ๊ะพบกับเจสีในเช้าวันจันทร์พี่น้องบ่เช้าแล้วค่ะ ก็กลับลงมาฮอดบ้านพี่น้องเออไปปักซองไป เข้าธนาคารตั้งแต่ เช้าๆรอคิวได้คิวที่สิบแต่ว่าซ่า ซ่าซะเหลือเกิน กำลังลงมาอาบน้ำแล้วก็ ลงผูกแขนงานผูกแขนเขาในบ้านใต้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังขาหมูอยู่ โอ้ยฮ้อนเอาโพดโพ นอนกับนั้น ขึ้นไปนอนน้ำเจล่านะมันก็นอนบ่อยากหลับ ห้าทุ่ม ห้าสิได้นอน มันแปลกที่แล้วก็เฮิงๆจะไปแล้วก็นอนบ่อยากหลับบาดนี่ อีกบวกอีกไปเล่นนั่นกีฬาน้ำเพิ่นเมื่อวานนี่ ไปตีบอลเล่ แปดปีไปตีเทื่อนึงมันห่วย เจ็บเส้นบาดนี้ เดินมาผัดว่าเมื่อย โอ้ย ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ลงผูกแขนเขาตอนนี้เขายาวกันแล้วว่าจักจักสิได้ม่วนน้ำเขาซำใดนะคะ หรือว่า <laughs> มีแต่ว่าสิบ่ม่วนมีแต่ว่าเมื่อยบัดได้ยินเสียงเพลงเพราะว่าม่วนกว่าหมู่อีก แล้วได้ติดตามลงงานพุ่นละนำกันพี่น้องเอ้ยไปสู้หมู่ซะกัน หญิงแตรนค่ะ โอ้ยรถเอียงคะอันนี้ <laughs> เป็นตะขี้เอาผู้ชายซ่อนแท้คะ พูดคันหนึ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยอือไปใส่ไปใส่กันอยู่บ่ได้ฮอดตายตายจักเสือหยาจะน้ำเจตายดับตายไว้ ไม่ใส่ล่ะมันว่าสิให้ลงมาเอาเงินนั่น
มึงรู้เว้ย
ไม่ใส่ให้มาเบิ่งนางหน้าดู
อยากจะน้ำจี
สวัสดีสวยๆยากแต่น้ำเจ้าผู้งามนี่นาง
สวัสดี
เออ ยังมาให้เลือกชุดบอก
กูได้แล้วกูจะไปส่งอันนั้นกูจะส่งอันนี้
ไปฝากมันไปสุดเลย
งานเขาน่ะอยู่บ้านกลางแล่นขลาดลงมาบ้านใต้พี่น้องเอ้ยเขาก็เลี้ยวน้ำอยู่ <laughs>
นี่ เขาก็มึงกว่าจับตัวนี้
มึงเบิ่งหุ่นมึงก็หุ่นกูแน่จะให้กูใส่สุดมึงน่ะ
มีตัวตัวนี้เลย
ใส่
นี่เองเอียงให้โตอยู่
<laughs> อันโอ้ยสุด
ว้าว
สุดเหี่ยวยากเลยอีห้ามมึง่
แม
ใครแต่กูถือถุงมาใหญ่มึงซักหรือเปล่า
เรียบร้อย
โอ้ยเข้ากับกูเลย
อุ้ยตัวนี้กับเขากับกู
เอาเลย สวย
อีหยังมึงน่ะคือนูซื้อมาใส่แบบนี้กะ
แต่เขาเองจ่อย
มึงมีข้าวจอยเสย ข้าวจอยน่ะน้ำหนักเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
เจเวียดนะคะนี่พี่น้องเอ้ยเจ
เกิดฉันสวย
เอ็มทู
แอมทูค่ะ
ไหม
เอ็ม ทูค่ะ
เกิดเกิดฉันสวยบอ
บ่บ่มองงามประงามลูกเต้าดาวได้ได้สั่น
ไปผ่าไว้อยู่ ไอเต็กแล้ว
<laughs> โอ้ยคนเวียดนะพี่น้องเอ้ยลูกก็เอาไปหาฝากไว้โลดบ่ได้ยากคันอยากไปงานแล้วก็ไปหาฝากไว้โลดบ่ได้หอดงานเขาจักเทื่อแล้ว
เดี๋ยวไอ้เด็กเลย
เอาลงให้เองเบิ่งนี่ตอน
พูดสิให้กูใส่
แม่บริงาน
ใช้มีจักชุดสิให้กูนะ
โอ้ยเนาะแต่ข้าวจอยแล้วสุดเดียวนี่ก้านในสูตรไปเลย
อุตส่าห์ลงมาหา เด้น้ำแตนนะเด้หยัง
นี่นี่
โอ้ยใหญ่กระเด้า
สูตรแม่มาน
สุดไม่มานโอ้ยกูอยากมานเด้ โอ้ยได้สุดเดียว
แม่
สาดันโดดลงมาอีปอบทางใสมึงเอ้ย
โอ้ยเอาเอ็นคนอ้วนเห็นเนาะ
เขาก็เห็นหัวนมกูเบิดแล้วขนาดนี้แหละเฮ็ดมากูบ่ได้ย่างแล้วเห็นเบิดแล้ว
นุ่งนี่ขึ้นปีใหม่ตัวนี้เต้น ว่าหาชีพไหม
แล้วมึงน่ะสิขี่รถอีหยังคืนให้หมู่ลงมาหาน่ะ
เอามึงมีรถอาม่ากูบอก
เอาเลย
เฮ้ยอีหาอีหาเจ้
อ๋อ ถามป้าปาก็ก่อนเนาะป้าปาก็ยังผสมพันธุ์ไก่อยู่
โอ้
สวยแตนตัวนี้ มึงคนหนุ่มคนหนุ่มนะ
และเออลงมาน่ะมีซ้ำนี้
อ๋อกับอีเตนเนาะ
โอ้สร้างเด้นะสูอีแต่แล้วกันยากน้ำมันรถกูนี่แหละ
ในตู้อีก
ในตู้กูใส่น้ำมึงใส่มึงเบิ่งใส่มึงแน่
ล้อใส่ได้น่ะที่ว่าเอาน่ะ
บ่แล้วบ่
มึงแน่พี่น้องเอ้ยอุตส่าห์นางว่าสิให้สุดงาม
โอ้ยลงได้ เออมันจะ
ได้เฮ้ย
ๆได้สุดเดียว
แพง นี่เด้
แต่และรวย
มึงมา
มากแล้ว
ติดตามขึ้นไปเบิ่งงานนำกันพลพี่น้องค่ะ
เอาตัวนี้ขายถึงตัวนี้
ผิดหวังอย่างแรงค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
เจ เอ็ม ทู ที
มันมีส่ง
นุ่งไทยหูไปซื้อ
ได้แล้วค่ะชุดหนึ่ง
ใส่สุนีวะครับพี่น้องคะไปงาน เขาต้องแก้ข้างในออกเนาะ
แม่นได้ ตัวแก่ทางในออกแมนสวยค่ะ
แล้วก็ส่งก็บ่ต้องใส่แม่นบ่
ส่งกระใส่แบบนี้แล้ว
โอ้ยค่ะแต่มาเลือกกันอยู่นี่แหละค่ะอันนี้กันนะว่าให้ยืมค่ะ ยืมแล้วก็ยืมได้ซ้ำคอได้นะคะเขาได้เข่าตู่ฉันแล้วนะคะ
คันมึงจอยมึงปืดแต่สุด
คันมึงเอาขึ้นมึงกระติบกี่กากี่เกลือน้ำกูเอามึงสิกาเอาบ่ เอาบ่คะ โอ้ยแคนเหมือนในใจสู สุดเอียงค่ะนี่ กูบ่ได้ถือนมมานำมื้อนี้นะ
โอ้โห
เนี่ย
โอ้ยมันเป็นพนักงานอีเน่า
เอามึงไปพนักงานไรสด
อื
ตัว
ม
ตัวสีเขียวหรือสีเหลืองดีคะ
กูกล้าซื้อใส่น้อง
อุ้ยสีเขียวอ่ะ
มันคือหุ่มมึงว่ะอลี
ก็หุ้มตัว
เหรอมันบอกอุ้มลุ่มอยู่คือเขา
เอ้า
มันมันบ่เห็นคอ
ต้มมัดเนี่ยบอก
เจ้าใส่ถือทางอยู่บ่คะนาง
กับเดี๋ยวป่ายมันก็อยู่ข้างหลังอยู่
โอ้ยมันมันบ่อยากโซโซปานใดเนาะ
อาศัยชุดนี้แหละครับไป
เอาเอาข้างในดีกว่าแล้วก็ถอดเสื้อสีขาวออกเซ็กซี่เลิศมากค่ะ
อาจจะใช่ละค่ะไปนะพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะสุดเอ๊ะสิไทย
ไปงานน้ำกันพอละค่ะ
ก็สวย
โอ้ยไปบ่ไปบ่คะ
สุดเวียดค่ะ
อ๋อก็รอก่อนแหละ
ผู้เพื่อสิออกเฮือนได้หนูอ่างทางใจได้พี่น้องเอ้ย
นางเวียด คนเสื้อผ้าออกมาสามตู้ค่ะแล้วก็จังได้ชุดหนึ่ง
อาคายเดี๋ยว
นะคะ
อีแจ๊ดตัวนี้มึงเอาบอก
ตกลงมันเอามาให้หรือมันเอามาขายเดี๋ยวนี้
บอตรงมึงนะหายแจ๊ดมึงมาหนุ่มบ่ดิมึงหนุ่มมึงหมักหนุ่มได้ดิ
มักนุ่งแล้วคันมึงหายกูก็เอา
F มาเลยค่ะ F F F กลับมาเลยค่ะ
บอกูบอกว่าให้เอฟเอา
เอฟเอาให้ยังเอฟเก่ามาให้หมู่แหละตัวเองบ่มัก
ตกลง
นะสองร้อย
อืม
มามาร้อยสี่ร้อยสี่
บ่บ่บ่
มา
บ่
อีน่าอุ้มไปไปไปแทนเอานะ
บัดนั้นแหละว่ารวย
ไปไปไปเอานะ
เอามันหมดเลย
ป้าป้า
งานละค่ะนี่คือ เจ้าของบ้านนะคะเจ๊แพรวค่ะเจ้าของงานเป็นแบบม่วนยอมยำยาวเหนียวเลยค่ะ ไปค่ะ ถือว่ากินเลี้ยงปีใหม่ไปน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ยมาผูกแขนเพิ่นละก็ได้ บรรยากาศในงานพี่น้องจ๋า งานผูกแขนแล้วก็ถือโอกาสกินเลี้ยงปีใหม่ไปพร้อมนะพี่น้องเอ้ย แขกคนกับพี่แต่ญาติญาติพี่น้องเพื่อนพ้องนะคะ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ปีนี้ค่ะก็สิได้กินได้ม่วนอยู่แต่ในบ้านในเฮือนนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้จัดงานเฮาก็ กินฉลองเลี้ยงกันอยู่แถวบ้านแถวเฮือนนี่ล่ะ เจซีก็ลงมาแต่ปากซองก็จนว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมง มันก็เอารถ รถแห่นะคะ เรียกบ้านเฮานี่แหละค่ะจะเป็นขบวน อันนี้บอกคะอันนี้บอกโอ้เต้นบ่ถึงจังหวะ อุ้ยผู้ชายทางนี้ก็จะออกข้อจ้ะค่ะ ยาวไปยาวไปพี่น้องคะมื้อนี้มิตรมวนกมวนจ้ามาร่วม งานผูกแขนเจ้แพรวนะคะแล้วก็เพิ่นซื้อเลี้ยง ฉลองปีใหม่ลาวพร้อมพี่น้องจ้าจะได้กับ เต็มที่มื้อนี้ม่วนๆน้ำกันพี่น้องจ้า
ได้เห็นได้หูหอดกันกินกันอยู่กันนุ่งกันถือมันก็บ่ได้คือเหมือนยิ่งแบบเก่าไปสีเว้าเรื่องของความจริงเรื่องผู้หญิงสังคมทุกมือพากันแตกคือเบือดัดแดงแปลงกายอันนี้เห็นมาหลายละผู้หญิงผู้ยาสมกับว่ายิ่งทันสมัยเบิ่งบอนใดก็ถือใจหลอดแต่เก่าผมดำบอดนี่มาปนมาแปลงจากสีสิวสีแดงสีทองสีมนปนมนมนให้จบให้งามแล้วก็ทำศัลยกรรมใบหน้าด็อกเตอร์พาดัดแต่งแปลงดังตอนบ่งามมันแปรมันแปด
เออได้แล้ว ขณะนี้ผู้ชายเริ่มออกฮอดแล้วค่ะฉีดสเปรย์ให้กันแล้วค่ะแก้เสือ ป้องกันขี้เต้าเหม็นนะคะ แก้เสือนี่บ่ได้หาเรื่องตีกันนะพี่น้องคือว่าฮอดนะคะ อ่ะยาวไปยาวไปค่ะ เจ๊สีถือลุ้มโซ่ไปละเทือหนึ่งผู้ชายอุ้มถือผู้ชายอุ้มแตงค่ะ สมัยนี้สมัยพัฒนาพี่น้อง ผู้ชายถือผ้าแทนเมียค่ะ <laughs> อันนี้เจ้าภาพค่ะเจ้าภาพ เจ้าภาพเริ่มโซ่พุงแล้วค่ะ เริ่มโซ่พุงแล้วค่ะ <laughs> เจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะเบาเสียงนั่นเองพี่น้อง ที่ว่าแก้เสือบ่แมนว่าบ่บ่ได้มีเรื่องมีเล่ากันเด้อพี่น้องจ้าอ้ายกันบ่ได้กี่แห่แม่นจริงอ้าย มีแจกโคโลนพร้อมนะคะพี่น้องค่ะงานนี้มีแจกอันน้ำหอม กันขี้เต้าเหม็นค่ะกันขี้เต้าเหม็น วันนี้กับเจสีกับชิยูนี่ละเบิดมือพี่น้องจ้า ไม่ว่ากันนะคะปีใหม่ค่ะปีใหม่ขอให้พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนนะคะสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเบิดทุกคนทุกคน อยู่ดีมีแห้งส่งมานปีใหม่นะคะปีใหม่ลาวปีใหม่ไทย เจซียังไม่ได้โชว์สเต็ปนะคะ บรรยากาศในงานนะคะ กำลังเมามันกันแล้วเริ่มออกห้อนกันแล้วค่ะ แต่ผู้หญิงแก้เสื้อบ่ได้นะคะเจซีก็แก้บ่ได้ค่ะยันก็บ่ได้เห็นเห็บหมาค่ะ อันนี้ก็คือเฮือนเจแพ้วนั่นเองพี่น้องเจแพ้วเฮียเสียง ผูกแขนปีใหม่พี่น้อง แล้วก็ถือโอกาสฉลองเลี้ยงปีใหม่ลาวพร้อมนะพี่น้องเด้อ ชุมทีมงานเจอมาลากับไปบ้านเบ้าเป้กับพากันมวนเมามันกันอยู่เมื่อคืนนี่ จักบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกลับมากันมื้อใดแต่ว่าเจซีกับมื้อนี้ก็สายเดียวค่ะอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ แต่บ่แม่นสายเดียวหรอกค่ะหมู่มีหมู่หลายค่ะหมู่เบิดบ้านนี่ค่ะ อันนี้ก็ทีมงานของเพิ่นนะพี่น้องจ๋าม่วนๆจ้าม่วนๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปค่ะ เก็บแอลผ้ามวนค่ะ วันนี้แต่งตัวเบาๆค่ะ ยังไม่ออกลาย